ากสิฟังภาษากับฟังบักหลาให้จบเด้อมื้อนี้สิมาสอนภาษาอังกฤษกำลังพล กองพลทหารราบที่หกนะครับบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดไปดูกันครับ
Hello. Good morning, Thursday, everyone. My name is Second Lieutenant Suryan Janarin. I'm from หนองไฮภูเขาทอง Village ภูเขาทอง Sub District หนองพอก District ร้อยเอ็ด Province. My favorite fruit is papaya salad and noodle. Okay, nice to meet you. Personal attention. สวัสดีเช้าวันพฤหัสสำหรับกำลังพลทุกท่านทำไมผมต้องเกริ่นเป็นภาษาอังกฤษ เป็นการรายงานตัว ซึ่งผมจะให้ทุกคนรายงานตัว I was born one uh, I was born first July two thousand five hundred forty-one ก็คือผมเกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ก็คือ ผมจะให้ทุกท่านรายงานยศชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด และก็อาหารที่ชอบก็คือ my favorite food is ของผม papaya salad ก็คือส้มตำ noodle ก็คือก๋วยเตี๋ยว อ่าส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว ทุกคนก็คิดได้เลยว่าชอบอะไร แต่ก่อนที่เราจะรู้ในเดือนของตัวเอง ทุกท่านรู้เดือนสิบสองเดือนไหมครับภาษาอังกฤษว่ายังไงรู้ไหมครับ อ่ะบางท่านรู้ เดือนที่หนึ่งอ่า January เดือนที่สอง February เดือนที่สาม March เดือนที่สี่ April เดือนที่ห้า May เดือนที่หก June เดือนที่เจ็ด July เดือนที่แปด August เก่งมาก ไม่ธรรมดา เดือนที่เก้า September เดือนที่สิบ October เดือนที่สิบเอ็ด November เดือนที่สิบสอง December ตบมือครับ ทหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ยอด เอาเรารายงานตัวกันเลยดีกว่า จบ ไม่รอแล้ว โอเค ผมจะให้ทุกท่านรายงานตัว อันนี้ในสาธิตที่เราไปพบกับฝรั่ง เราสามารถรายงานตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ ยศชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด อาหารที่ชอบสามอย่างพอ โอเคนะครับ อ่า เอาพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นแบบว่า พอผมเริ่มต้นก็คือ Hello, my name is ยศของตัวเอง ชื่ออ้าว My name is Second Lieutenant สุริยันแดนนรินทร์ อ่า I was born I was born คือฉันเกิด I was born วันที่หนึ่ง first วันที่สอง second อะไรก็ตามไป เดือนตามด้วยเดือน วันเดือนแล้วก็ปี อ่า งงไหมครับ เอาแค่ปีก็ได้อ่ะวันเดือนปีแค่นั้นนะ ทุกคน รายงานครับ อ่า ก็ถือว่าได้นะครับ ถือว่าได้บางท่านได้ บางท่านก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้นำไปสอบเราเรียนให้สนุก แค่ผมมาพูดแล้วทุกท่านสอบสิบสองเดือนได้ ผมก็ภูมิใจแล้ว แค่ทุกคนพูดกล้าที่จะแสดงออกก็โอเคครับที่แดดร้อนนะครับ แดดร้อนก็เข้าใจทุกคนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือวอสโลเลิกทำครับ เอา เอา ตามระเบียบ ครับ ขอบคุณครับ